เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
ของเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลำพูนนะครับมีของดีให้ช็อปกันเยอะมากและเจ้าของสินค้านะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นประธานเลยไหม
ค่ะ เป็นประธานกลุ่ม
ประธานกลุ่มชื่อว่ากลุ่มอะไรฮะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านไม้สลีผ้าทอย้อมสีธรรมชาติค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับที่พี่ทองใส่อยู่นี่ทำเอง
ทำเองค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าอะไรบ้างครับ
มีเสื้อแล้วก็ผ้าถุง
จ้ะ
ย่ามกระเป๋า
ฮะ
ค่ะ แล้วก็มีเสื้อลูกเดือย
อ๋อมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ มีค่ะ
แล้วเริ่มมารวมกลุ่มกันได้ยังไงครับพี่ทอง
เริ่มแรกเนี่ยคือมีเยาวชนเขาทำโครงการค่ะ
ครับ
เขาคุยกันว่าจะทำอะไรดีในหมู่บ้านเราอะค่ะเขาก็เลย
อืม อ๋อ
เลือกที่จะทำสีย้อมสีธรรมชาติก่อน
อย่างในบ้านเราเนี่ยวัตถุดิบจากธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่าง
จะมีไม้ประดู่
จ้ะ
ไม้ก่อ
ครับ
คลั่ง
อืม
ค่ะ แล้วก็มะม่วงขนุน
อ๋อ
ขมิ้น
มะม่วงด้วยเหรอ
ค่ะ ใบสาบเสือค่ะ
เหรอ โอ้โหเยอะมากเลยคือที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยเอามาย้อมสีธรรมชาติ
ค่ะ ย้อมสีธรรมชาติหมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากของเล็กๆน้อยๆก่อนอย่างนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คือ
ที่คาดผมค่ะ ของผู้หญิง
ที่คาดผมก็มีนะครับนี่แบบนี้โอ้ยกำลังฮิตเลย
ก็คือเศษผ้าที่เราตัดมาค่ะเราก็เอามาทำเป็นอย่างอื่นได้
จ้ะ
เช่น
ฮะ
ที่คาดผมตุ๊กตา
จ้ะ คือจุดเด่นนะครับอยู่ตรงเอามาปักแบบนี้
ใช่ค่ะ
เป็นดอกไม้นะครับสีเหลืองนี่จากขมิ้น
ใช่ค่ะ
สีเขียวนี่จาก
ใบมะม่วงค่ะ
ใบมะม่วงนะฮะหุยเก๋มากเลยผืนเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 69 บาทค่ะ
69 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อกันที่กระเป๋าบ้างดีกว่านี่แบบนี้นะครับคือก็จะมีสีขาวยืนพื้น แล้วก็ความพิเศษคือตรงนี้เหรอจ๊ะ
ค่ะ เราเอาเศษผ้ามาแปะเป็นรูปตุ๊กตาเป็นดอกไม้ค่ะ แล้วก็มาเล่นสีสันนิดนึง
น่ารักมาก สีนี่คือตรงนี้มีหลายสีมากเลยนะเป็นสีจากอะไรบ้างครับเนี่ยไล่มาเลยฮะ
อันนี้สีขมิ้น อันนี้สีเขาเรียกว่าสีห้อม
จ้ะ สีฟ้าๆเนี้ย สีห้อม
ค่ะ อันนี้ก็สีก่อ
ก่อเหรอสีออกน้ำตาลเงี้ยเหรอ
อันนี้สีครามอันนี้สีคลั่ง
อ๋อสีออกแบบชมพูม่วงๆนี่เป็นสีจากคลั่งนะครับ
ชมพู ค่ะ
ส่วนสีน้ำเงินแบบนี้เป็นสีจากห้อม
ห้อมค่ะ
โอ้หลากหลายมากเลยอย่างใบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
จะอยู่ที่ 250 ค่ะ
250 บาทนะครับต่อกันที่กระเป๋าอันนี้ก็ทำเหมือนกันด้วย
ค่ะ
มีทั้งซิปด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ซิปบนเปิดได้ง่ายแบบนี้ตรงนี้คือ
อันนี้คือจะเป็นลายใบโพธิ์ค่ะ
ลายใบโพเลยจุดเด่นนะครับ
จุดเด่น
งานปักแบบนี้ใครชอบนะใบนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้อยู่ที่250ค่ะ
250 บาทเหมือนกันนะครับ นี่ผู้สะพายยังได้เลยสวยมาก250 บาทเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าและนี่มีหลายสีเลยผู้เลือกสีนี้อันนี้สีจากอะไรครับ
มะขามป้อมค่ะ
โอ้โหสีเท่มากดูสุขุม นุ่มลึกใบนี้เท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่1,590ค่ะ
ทำกันนานแค่ไหนเนี่ย
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นะครับคือดีไซน์เนี่ยดูแบบร่วมสมัยมากเลยนะเปิดง่ายข้างในเป็นหนังสังเคราะห์นะครับใครชอบสไตล์นี้นะเอาไปถือออกงานนะเล็กๆนะน่ารักเลยนะครับสีมีให้เลือกหลากหลายนะครับอันนี้เป็นสีจากมะขามป้อมส่วนใบนี้สีจากอะไร
อันนี้สีจากใบมะม่วง
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
1,590 บาทนะครับ มาต่อกันที่อันนี้เป็นผ้าถุงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะผ้าถุง
ผืนแบบนี้นะครับกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมตร 20
เอาไปตัดเสื้อทำกางเกงหรือว่าจะดีไซน์เป็นกระเป๋าอะไรก็
ค่ะกระเป๋าก็ได้ หมดเลย
สุดแท้แต่คุณผู้ชมได้เลยนะครับแล้วคือใช้ไปนานๆมันจะนิ่ม
ใส่แล้วไม่ร้อนด้วย
เนี่ยทำไมไม่ร้อนล่ะ
เพราะว่ามันเป็นผ้าฝ้ายค่ะ
ยาว 1.20 เมตรนะครับผืนนี้เท่าไหร่
จะอยู่ที่1,100ค่ะ
1,000 บาทนะครับเป็นผ้าฝ้ายมีหลากหลายสีหลายลายให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับก็ไปติดต่อสอบถามกับทางกลุ่มทางพี่ทองได้เลยจากผ้าถุงไปแล้วนะครับมาที่ผ้าพันคอบ้างดีกว่า
อันนี้จะอยู่ที่400 บาท
400 บาทเท่านั้นนะครับยาวนะเนี่ย
อันนี้จะอยู่ที่เมตร 80
1.80 เมตรเลยนะครับคุณผู้ชมราคา400 บาทนะครับส่วนสีเนี่ยตรงนี้สีนี้เป็นสีจากอะไรจ๊ะ
สีจากคลั่งค่ะ
สีจากคลั่งนะครับก็จะออกสีแบบชมพูมีให้เลือกหลากหลายสีเดี๋ยวให้พี่ทองหยิบมาให้ดูสีนี้เขียวนี่ได้จากเขียวอะไรครับเนี่ย
มะม่วง
ผืนละ400 บาทนะครับยาว1.80 เมตรนะครับก็พาดไปเลย แบบนี้ มาต่อกันที่ผ้าบ้างนะครับเป็นผ้าผืนก็มีเหมือนกันเป็นผืนๆเลยผ้าของเราเนี่ยทอแบบอะไรอะครับตรงนี้
PL คือเรานั่งทอเราไม่ได้ใช้เครื่องทอ
ยาวเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้จะอยู่ที่3 เมตร
3 เมตรนะครับคุณผู้ชม
อันนี้จะอยู่ที่1,800ค่ะเพราะว่าเป็นฝ้ายเข็นมือ
ฝ้ายเข็นมือราคา 1,800 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผ้าผืนมีให้เลือกหลากหลายนะครับมีมากกว่านี้ด้วยใช่ไหมครับพี่ทอง
มีค่ะ
ยังไงโทรหาพี่ทองได้ถ้าอยากได้ผ้าลายนั้นลายนี้ลองถามกันดู นอกจากนี้นะครับมาที่ทางนี้บ้างข้างหลังพูนี่นะครับเยอะแยะอลังการใครชอบเป็นเสื้อแบบเสื้อเผ่า
ค่ะเสื้อทรงกะเหรี่ยง
เสื้อทรงกะเหรี่ยงแบบนี้นะครับคือเป็นผ้าฝ้ายสีย้อมธรรมชาตินำมาทำเป็นเสื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยง มีสีหลากหลายมากเลยผู้สะดุดตากับตัวนี้นะครับนี่ให้ดู
อันนี้คือจะปักเดยค่ะ
นี่นะที่เห็นตรงนี้ขาวๆนี่คือเดยลูกเดยนะครับ
ก็ลูกเดยเนี่ยคือมันจะบ่งบอกถึงคนที่กำลังจะแต่งงานหรือว่าแต่งงานแล้ว
จ้ะ
ค่ะที่สามารถสวมใส่ได้
อ๋อ
ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้คนโสดก็อดเลยสิ
ถ้าเป็นชนเผ่าอื่นนี่ไม่ถือค่ะแต่ว่า
ไม่ถือไม่ถือ
กะเหรี่ยงนี่จะถือค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะอยู่ที่1,500 ถึง 1,900 แล้วแต่ไซส์
1,500 อ๋อแล้วแต่ไซส์นะครับเริ่มต้นที่ 1,500 บาทไปจนถึง 1,900 บาท มาที่ตัวนี้บ้างนะครับนี่มันคือลายอะไรของเขาครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นลายประยุกต์ค่ะถ้าลายดวงตานี่คือลายดั้งเดิมแล้วก็เอา
จ้ะ
ลายดอกต่างๆมาแซมค่ะ
อ๋ออันนี้คือปัก
อันนี้คือจะใช้ในการทอค่ะ
ทอเหรอ ทอมือหมดเลยเนี่ยมันละเอียดมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะใช้ในการจก
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะอยู่ที่900 บาท
900 บาทนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะแล้วตัวอื่นๆอย่างนี้ก็900ไหม
ใช่ค่ะ3ตัวนี้900
ใครสนใจก็ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อกันที่ตัวนี้นะครับเขาเป็นเสื้อคลุมสไตล์ญี่ปุ่นยูกาตะสวยไหมคุณผู้ชมตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้จะอยู่ที่1,500ค่ะ
ผ้ามันมี character มากเลยแล้วสีสวยอย่างอันเนี้ยสีเทานี่จากมะเกลือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีตรงนี้
อันนี้จะมาจากแกนขนุน
แกนขนุนนะครับจะออกสีเหลืองแบบนี้นะฮะนี่สวยมากนะครับวันนี้นะครับเอาผ้าสวยๆนะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับมาฝากคุณผู้ชมเป็นของชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงโป
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกับทางชุมชนได้เลยเดี๋ยวผู้จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ทองมากๆนะครับของดีนะสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมยังไงก็อุดหนุนสินค้าของชุมชนกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะคุณผู้ชมมีสินค้ามีการรวมกลุ่มอยากที่จะให้พวกเราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ก็ส่งข้อมูลมาได้ในเพจเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ 6 โมงตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปณ134 ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้
Amarin Tiwi.